วันนี้ฝากข้อคิดไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตบทที่ว่า โลโกปถัมภิกาเมตตา เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ที่นำความข้อนี้มาตั้งไว้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ โรคระบาดโควิด สิบเก้า ประชาชนก็เดือดร้อนไปทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลก เราจะเห็นได้ว่า ประชาชนในภาคส่วนประชาชนก็ช่วยเหลือกันเองด้วย นอกเหนือจาก การช่วยเหลือของภาครัฐ ที่ไม่ค่อยจะเพียงพอเท่าไหร่ การที่ประชาชนช่วยเหลือกันนี้เนี่ยก็คือความ เมตตาความกรุณาที่มีให้กับกัน มีโยมเพื่อนอาตมาภาพคนหนึ่ง ช่วงนี้ก็ออกโรงทาน นำอาหารไปช่วย ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ผู้ที่รู้จักหลายๆคนก็ ทำอาหารเรียกว่าโรงทาน โรงทานอิ่มบุญ หรือโรงทานปันสุข มอบให้กับชาวบ้านที่ ต้องล็อกดาวน์ไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้ ก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจก็ไม่ดีคนก็มีความยากลำบาก สำหรับเพื่อนคนนี้ก็วันก่อนก็มาที่วัดก็เลยได้ถามว่า ความยากลำบากในการช่วยเหลือคน ตอนแรกก็คิดว่าถ้า วัดเรามีอาหารแห้งอะไร ก็จะเอาไปช่วยเขาบ้างแต่ว่าช่วงนี้ ก็เป็นช่วงปิดวัด ก็ไม่มีข้าวสารอาหารแห้งอะไรที่จะไปช่วยเขา ก็ได้ได้ฝากความห่วงใยไป โยมเพื่อนก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ลำพังธรรมะ ที่ พระมอบให้ ก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากแล้ว เพราะว่าเขาก็ติดตาม รับอ่านรับฟังธรรมะที่อาตมาภาพ ได้ให้กับญาติโยมบนศาลานี้ ทำให้คิดพิจารณาไปถึงคำพูดของครูบาอาจารย์ว่า พระ แม้ว่าจะไม่ได้ทำงาน ช่วยเหลือโลก แต่พระก็ให้ธรรมะ ถ้าจำไม่ผิดหลวงตามหาบัวก็อุปมาว่า เหมือนหม้อข้าวนะ มีหน้าที่หุงข้าว แล้วก็เลี้ยงคนในบ้าน คนในบ้านก็ออกไปทำงาน หม้อข้าวจะบอกว่าหม้อข้าวไม่ทำงานเลยมันก็ ในมุมหนึ่งแต่ในมุมหนึ่งก็คือแม่หม้อข้าวก็ทำหน้าที่หุงข้าวไปเลี้ยงคนในบ้าน นะฉันใดก็ฉันนั้นในสังคมเรา เราอาจจะมองว่าบางทีบางคนมองด้วยความหยาบก็มองว่าพระไม่ได้ทำงานไม่ได้ช่วยเหลือ ประชาชน แต่คนผู้ตาดีเหมือนอย่างโยมนี้ก็มองเห็นว่า พระ ก็มีหน้าที่ สั่งสอนธรรมะให้คนมีสติ อันนั้นเป็นการช่วยเหลือที่ มากกว่าวัตถุสิ่งของ นึกไปถึง นึกไปถึง อุปมาธรรมะ ว่า ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์อยู่นอกโลก แต่ก็ส่องแสงสว่างให้ความอบอุ่น กับคนในโลกฉันใด ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับธรรมะ ของพระอริยเจ้าท่าน เป็นของพระพุทธเจ้าหรือของครูบาอาจารย์ท่าน แม้ว่าท่านอยู่ นอกโลกแล้วท่านอยู่เหนือโลกแล้ว อยู่เหนือโลกก็คืออยู่เหนืออารมณ์ต่างๆแล้วอยู่เหนือความเกี่ยวข้อง ความวุ่นวายในโลกแล้วหรือว่าอยู่เหนือโลกหมายถึงว่า นิพพานไปแล้วก็ดีนะ ธรรมะของท่านก็ยัง ให้ความอบอุ่น กับสัตว์โลกคือมนุษย์ ที่อยู่ในโลกฉันนั้น แม้ว่าท่านจะอยู่ เหนือโลกแล้ว นั่นก็เป็น ลักษณะของพระพุทธองค์ก็ดี หรือพระอริยเจ้าท่านก็ดีเมื่อแม้ว่าท่านรู้ธรรมเห็นธรรมแล้วก็ไม่ใช่ส่วนของตัวท่านที่จะ ไม่ได้บอกไว้สอนท่านก็ยังมีความเมตตา สั่งสอนอยู่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสัตว์โลกเรามนุษย์โลกเราเนี่ยจะ รับ แสงแห่งเมตตาหรือแสงพระธรรมนั้นได้ มากน้อยเพียงใด เหมือนต้นไม้ถ้าเกิดว่าได้รับแสงดีมันก็เจริญงอกงาม แต่ถ้าเราปลูกต้นไม้ตรงไหนเราเอาถังเอา เอาขันไปครอบไว้ไม่ได้รับแสงมันก็ ไม่สามารถที่จะ เจริญ เติบโตงอกงามได้ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราเป็นพุทธศาสนิกชน เราก็เอาธรรมะเนี่ยมาประพฤติมาปฏิบัติ ธรรมะมาประพฤติปฏิบัติเนี่ย เราลองสังเกตดูถ้าเรา มีสติอยู่กับตัวเรานั่นแหละเป็นหนทางในการประพฤติปฏิบัติ แต่ถ้าเราส่งจิตออกไปข้างนอกนะ ไปตำหนิติโทษคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งไปชื่นชมคือสติเราไปอยู่กับสิ่งอื่นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นทางให้เกิดกิเลสขึ้นมา มีพระรูปหนึ่งไม่แน่ใจเป็นชื่ออะไรหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์หรือเปล่าแต่ว่า เห็นผ่านๆว่าเป็นคติธรรมของท่านนะ เขียนว่าอะไรกู กูดูกูมึงดูมึง คือหมายถึงว่าตัวท่านก็ดูตัวท่านเอง ตัว เพื่อนสัตธรรมิกก็ดูตัวท่านเองนะไม่มีปัญหานะ แต่ปัญหามามันก็มักจะเกิดจาก ถ้ากูไปดูมึง หรือมึงมาดูกูอย่างเงี้ย ถ้าเกิดปัญหา เกิดปัญหาก็คือ มันต่างคนต่างจิตส่งออกนะบางที เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนกัน โยมญาติโยมเหมือนกัน เราอยู่ในบ้านในครอบครัวนี้ เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุด มีสติกับตัวเราดูตัวเราเอง เหมือนกับพระที่ท่านบอกว่า กูดูกูมึงดูมึงนั่นแหละ การสำรวมจิตที่อยู่กับตัวเราเนี่ยเหมือนดังที่หลวงปู่ดูลท่านบอก จิต จิต ส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลจากจิตส่งออกนอก เป็น เป็น ทุกข์ จิตเห็นจิต เป็นมรรคผลจากจิตเห็นจิต เป็นนิโรธ ดังนั้นก็คือว่าเราก็ต้อง ดูตัวเราเองดูกาย ดูกายดูจิตตัวเราเองสุดท้ายแล้วเราจะเห็น ความเป็นปรมัตถ์นะความ ไม่ไม่เป็นตัวไม่เป็นตนไม่เป็นอะไร ไอ้ความเป็นปรมัตถ์นี้เนี่ย หนังที่เคยอ่านหนังสือของเซนเขาบอกว่า เมื่อฉันมองภูเขา ฉันเห็นภูเขา แต่ว่าฉันมองภูเขาอีกครั้งหนึ่ง ภูเขาไม่เป็นภูเขา แต่กลับไปมองอีกครั้งหนึ่ง ภูเขา ก็เป็นภูเขา อันนี้ ท่านผู้รู้อธิบายว่ายังไง เบื้องต้นนะเราอยู่ในสมโลกสมมุติเรามองเห็นอะไรเราก็ติดเป็นสมมุติไปหมด แต่พอเราปฏิบัติธรรมจิตละเอียดสงบเป็นสมาธิ พิจารณา แยกแยะ สิ่งต่างๆแล้ว วางสมมุติบัญญัติต่างๆมองอีกทีภูเขาไม่เป็นภูเขาแล้วไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ไม่เป็นบัญญัติไม่เป็นอะไรทั้งนั้น แต่ ก็ไม่ได้ไปยึดถือตรงนั้นจนมากเกินไป เมื่อเราอยู่ในโลกเราก็ยังเข้าใจอยู่ยังคุยกับคนในโลกอยู่เข้าใจว่าอันนี้ก็คือภูเขาอยู่ นะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า เราไปเที่ยวเอาสิ่งที่เป็นปรมัตถ์ มาอยู่ในโลกสมมุติบางทีมันก็ จะเกิดเกิดปัญหานะความเป็นปรมัตถ์นั้นเพียงแต่ให้เราเข้าใจ ปล่อยวางแล้วก็พ้นทุกข์ เขาบอกว่าหมายความว่าสมมุติบอกว่ามีชายคนหนึ่งบอกว่า ตัวเราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เพื่อนบอกว่าโอ้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนั้นขอต่อยสักทีหนึ่งสิ เปี้ยงเขาให้ <laughs> เราก็เจ็บนะ ไอ้ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยเป็นสิ่งที่ เรานะเข้าใจ เข้าใจอยู่ แต่ว่าอย่าเอามาใช้ข้าม ปรมัตถ์เอามาใช้ในความเป็นสมมุติมากเกินไป หรือผิดโอกาส ผิด กาลเทศะ สรุปรวมแล้วเนี่ยการปฏิบัติธรรม ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เรา ท่องเที่ยว ไปข้างนอกมาเยอะแล้วเราก็อย่าลืมท่องเที่ยวอยู่ ดูในกาย กว้างหยอกกว้างศอกกำมายาววาหนาคืบนี่ หรือดูในจิตใจของเราเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไป สงบบ้างไม่สงบบ้างก็เที่ยวดูไป โกรธมั่งไม่โกรธมั่งก็เที่ยวดูไปดีใจมั่งไม่ดีใจมั่งก็เที่ยวดูไป โลภมั่งไม่โลภมั่งก็เที่ยวดูไป สุดท้ายแล้วเราจะเห็นของวิเศษก็คือเห็นธรรมะที่มันสอนเรา ไอ้ความไม่เป็นตัวเป็นตนแท้จริงมันเป็นยังไง งานภายนอก ก็ส่วนหนึ่งแต่นี้เรียกว่า งานภายใน ดังนั้นโลโกปถัมภิกาเมตตาเมตตาธรรมเป็นธรรมเครื่องค้ำจุนโลกนี้ ไม่ใช่เฉพาะ เมตตาของพระอริยเจ้าท่านที่มีให้เราทั้งนั้น เรา เราอย่าลืม เมตตาตนเองด้วยให้เราพ้นทุกข์ด้วย นะเราอย่าลืมเมตตาตนเองพาตนเองประพฤติปฏิบัติให้พ้นทุกข์ด้วย มีสติอยู่ที่ กายที่ใจเรานะ เหมือนพระองค์นั้นที่ท่านบอกกูดูกูมึงดูมึงเฮ้ยจำชื่อไม่ได้ว่าชื่อพระอะไร ครูบาอาจารย์หรือเปล่า อ่านโยมกราบพระนะทานข้าวนะ